มาคนถัดไป เหม่อเลยเหรอ
ลาสมัสอ่านว่าอะไรอ่ะ โฮจิรุน ลาสมัสโฮจิรุน
ขออีกทีชัดๆ
ลาสมัส โฮจิรุน
นี่ก็ชื่อว่า
อืม
ลาสมุทฮอยลุน
ภาษารัว
ภาษาลู ลาสมุทฮอยลุน
ลาสมุนไฮรุนคนประเทศอะไรเนี่ย
เดนมาร์กคนนี้เดนมาร์กเล่นตำแหน่งไอ้นี่กองหน้าตัวเป้า มาถัดไป คนนี้แอบเห็นชื่อตอนเมื่อวานแล้วเนี่ย
เห็นแต่ว่าจำไม่ได้อ๋อ วิกเตอร์ลินเดลอฟ
ขายที่
วิกเตอร์ลินเดลอฟ
วิกเตอร์ลินเดลอฟผิดครับจริงๆก็ชื่อว่าวิกเตอร์ลินเดเลฟ
อ๋อตัว L
ใช่วิกเตอร์ลินเดเลฟคนนี้เล่นตำแหน่งกองหลังเป็นไงกันบ้างครับผมสำหรับคลิปที่2ของเราวันนี้ผมอ่านชื่อนักเตะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกันบ้างครับผมถ้าใครนะผมอยากให้เทนได้อ่านชื่อนักเตะทีมไหนบ้างครับผมก็ฝากคอมเมนต์มาไว้ได้เลยนะผมอยากให้ทายชื่อทายอะไรก็สามารถคอมเมนต์นั้นได้เลยครับผมแต่ว่าโปรดคอมเมนต์กันอย่างสุภาพนะครับผม ผิดพลาดประการใดขออภัยมาด้วยนะครับผมข้อมูลผมอาจจะไม่ได้แน่นเป๊ะสำเนียงอาจจะพูดไม่ค่อยถูกอะไรอย่างนี้ก็โปรดคอมเมนต์กันอย่างสุภาพเลยกันนะครับผมก่อนจากกันวันนี้ผมเทนฝากช่องหน่อย
ฝากกดไลค์กดแชร์ช่อง10กะรัตด้วยนะคะ แล้วก็คอมเมนต์กันดีๆนะจ๊ะ